One, two, three, come on!
สวัสดีครับนิพาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม สาม กันนะครับ เรื่องความเท่ากันทุกประการ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปที่หน้า สามสิบเก้า นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ สาม โจทย์บอกว่ากำหนดให้ A และ B เป็นจำนวนจริงบวก รูปสี่เหลี่ยม A B C D มี A B D เท่ากับมุม C B D และมุม B D A เท่ากับมุม B D C และมีความยาวของด้านดังรูปนะครับ โจทย์ถามว่าค่าของ A บวก B เท่ากับเท่าใด ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จากโจทย์นะครับให้รูปสี่เหลี่ยม A B C D มานะครับ แล้วก็ลาก B D นะครับ แบ่งนะครับทำให้แบ่งเป็นสามเหลี่ยมสองรูปนะครับ ทางซ้ายแล้วก็ทางขวานะครับ และโจทย์ให้มาคือมุม A B D ก็คือมุมหนึ่งขีดนี้นะครับ เท่ากันนะครับ แล้วก็ให้อีกมุมหนึ่งมาก็คือมุม B D A หรือว่ามุมสองขีดเท่ากันนะครับดังนั้นมาหาความสัมพันธ์ระหว่างสามเหลี่ยม A B D กับสามเหลี่ยม B D C กันนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ มุม A B D หรือว่ามุมหนึ่งขีดนะครับ เท่ากันนะครับ กับมุม C B D นะครับ ก็คือมุมนี้นะครับมุมซ้ายกับมุมขวาครับ เท่ากันนะครับ เหตุผลก็คือโจทย์กำหนดให้นะครับ ข้อที่สองนะครับ มุม D ครับ มุมสองขีดครับ ก็คือมุม B D A นะครับมุม B D A นะครับ หรือว่ามุมสองขีดนะครับ ก็จะเท่ากับมุม B D C นะครับ โจทย์กำหนดให้เหมือนกันนะครับ ได้มุมมาสองมุมแล้วนะครับมาหา อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ก็คือด้าน B D นะครับ ด้าน B D คือด้านนี้นะครับ จะเท่ากันนะครับเท่ากับ B D นะครับ เหตุผลก็คือด้านร่วมนะครับ ดังนั้นข้อที่สี่นะครับ เราก็จะสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมนะครับ A B D เท่ากันทุกประการนะครับ กับสามเหลี่ยม B D C นะครับ เหตุผลก็คือ อมุมมดมนะครับว่ามุมด้านมุมนะครับ ทีนี้เมื่อเท่ากันทุกประการแล้วนะครับ ด้านที่เหลือที่สมในกันนะครับ ก็จะเท่ากันด้วยนะครับ นั่นคือก็จะมีด้าน เอ ดี นะครับ ขั้นที่สองนะครับ มาหาความสัมพันธ์เพิ่มนะครับ ก็คือ ด้าน เอ ดี เท่ากับด้าน ดี ซี นะครับ ซึ่งก็จะได้ สี่ เอ นะครับ เท่ากับ สอง บี นะครับ แล้วก็ได้อีกด้านหนึ่งครับ ก็คือ เอ บี นะครับ เท่ากับด้าน บี ซี นะครับ ซึ่ง เอ บี ก็คือ หก เอ ลบแปด นะครับ จะเท่ากับ b บวกกับสิบสองนะครับอ่ามีสมการสองตัวคือ a กับ b นะครับแล้วก็มีสองตัว อ่าสองสมการก็จะแก้ได้นะครับอ่าให้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็นสมการที่สองวิธีการแก้สมการนะครับเชิงเส้นสองตัวแปรนะครับ ก็ในที่นี้จะเลือกกำจัดทีละตัวนะครับซึ่งดูแล้วจากเลือกกำจัด b แล้วกันนะครับ เมื่อเลือกกำจัด b นะครับก็จะเอาทำ b ให้เท่ากันก็คือเอาสองไปคูณกับสมการที่สองนะครับ นั่นคือเอาสองไปคูณทุกพจน์ที่มีนะครับ มีอยู่ทั้งหมดอยู่สี่ พจน์นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น สิบสอง เอ ลบกับสิบหก เท่ากับนะครับ สอง บี บวกกับยี่สิบสี่อ่ะเป็นสมการที่สามนะครับ ดังนั้นเมื่อ b เท่ากันแล้วนะครับแล้วก็เครื่องหมายเหมือนกันแล้วก็จะเอาสมการที่สามไปลบกับสมการที่หนึ่งนะครับ นั่นคือเอา สิบสอง เอ ตั้งลบด้วย สี่ เอ ก็จะได้ สิบสองลบสี่ ก็จะได้ แปด เอ นะครับ อ่าลบสิบหกอยู่ด้านบนนะครับก็ ไม่มีตัวลบก็ชักลงมาเลยนะครับอ่าเท่ากับทีนี้เอา สอง บี ลบ สอง บี ครับจะได้ศูนย์นะครับนั่นคือก็จะหายไปแล้วนะครับก็เหลือยี่สิบสี่นะครับก็ชักลงมาก็ได้ยี่สิบสี่นะครับ งั้นก็แก้สมการหนึ่งตัวแปรแล้วนะครับด้วยการย้ายกำจัดสิบหกก่อนแล้วกันนะครับก็ แปด เอ นะครับก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่บวกกับสิบหกนะครับ อ่าซึ่งก็จะได้ สี่สิบนะครับดังนั้น A ก็จะเท่ากับ สี่สิบนะครับอ่าแปดคูณอยู่ก็ย้ายไปหารนะครับ ก็จะเท่ากับ ห้านะครับอ่าเมื่อได้ A แล้วก็แทน A นะครับ ในสมการที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับแทน A ในสมการที่หนึ่งนะครับก็สี่คูณกับห้านะครับอ่าเท่ากับ สอง บี นะครับ ก็ถ้าต้องการหา b ก็ เอาสี่คูณห้ายังไม่ต้องคูณก็ได้นะครับอ่าย้ายสองมาหารนะครับก็จะได้ ตัดทอนกันครับก็ได้สิบนะครับดังนั้นโจทย์ต้องการหา a บวก b นะครับ a ก็คือห้านะครับ b คือสิบนะครับอ่าบวกกันแล้วก็จะได้ สิบห้านะครับดังนั้นคำตอบของเราคือข้อที่สองนี้นะครับ เห็นว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป ครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.